สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ซีรีส์ Free Mind นะครับนะ จะพูดถึงเรื่อง แรงเฉื่อยของอุปทานและความหลงนะครับ ของสัตว์โลกทั้งหลายผู้คนทั้งหลายนะครับนะ เป็นยังไง คือเคย ใครเคย เห็นผี หรือเคยสัมผัส วิญญาณนะหรือว่าเคยไปฟังคนอื่นเขาเล่ามาเรื่องเจอผีเจอวิญญาณอะไรก็แล้วแต่นะครับ นะ คือสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือผีเนี่ย รูปร่างเป็นคล้ายๆมนุษย์เนี่ยแหละนะแต่ว่าพอเป็นผีไปนานๆ บางทีไม่มีใครทำบุญให้นะครับ สภาพการเป็นอยู่อย่างนั้นก็เละไปเรื่อยๆหรือว่าบางคนตายแบบไหนก็ตาม ก็อยู่สภาพแบบนั้นเลยนะครับสภาพแบบนั้นนะไม่มีกำลังไม่มีบุญนะครับมันพอไม่มีบุญไปช่วยมันเคลื่อนไหวไม่ค่อยไหวนะครับก็จะวนเวียนอยู่แถวๆนั้นแหละที่เดิมนะครับ นะพฤติกรรมแบบเดิมๆ อันเนี้ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากในตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ ก็ยึดติดอยู่ในความเป็นความอยู่ในเงื่อนไขตัวเองทั้งหลายในสิ่งต่างๆในชีวิต ในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ในจิตในใจทั้งหลายว่าเป็นตัวเองนะครับ ทีนี้คือพอตายลงมันเหมือนกับรถที่ชน นะ รถที่ชนเนี่ยแต่ว่าไอ้วิญญาณของคนที่ขับรถมันก็ยังพุ่งมาอยู่ นึกภาพไหม คือมันเป็นแรงเฉื่อยของอุปทานและความหลงนะครับ นะก็ทำให้เกิดเป็นคือไปเกิด คือพอกายเนื้อตายลงปั๊บเนี่ยแต่จิตยังเกิดอยู่ แต่จิตยังเกิดในสภาพเดิมจากแรงเฉื่อยจากอุปทานจากความยึดติดอะกับความหลงตัวเองนะครับ ก็เกิดเป็นวิญญาณนะครับ จริงๆแล้วคือวิญญาณที่เป็นรูปลักษณะของมนุษย์ทั้งหลายนะครับ อันนี้จริงๆเรียกว่าอสุรกายอสุรกายไม่ใช่แบบ แค่ผีน่าเกลียดน่ากลัวนะไม่ใช่นะครับผีน่าเกลียดน่ากลัวนั่นเกิดจากอะไร ตอนตายลงสมมุติว่าบางคนตาย นะครับเป็นวิญญาณนะครับ ใครที่ทำบุญเยอะหน่อยมีอาจจะได้คือไปไหนมาไหนได้แต่ถ้ามีความยึดติดอยู่นะมันเป็นวิญญาณอยู่บางคนใช้กรรมช่วงนิดเดียวในการเป็นวิญญาณเหล่านั้น นะพอหมดกรรมจากตรงนั้นปุ๊บก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างอะไรบ้างแล้วแต่นะครับ นะแต่ทีนี้คือพวกที่เป็นวิญญาณยาวๆคือไม่ค่อยทำบุญแล้วก็หลงอยู่ในโลกิวิสัยของตัวเองเยอะๆนะครับ ก็อยู่อย่างนั้นนะถ้าไม่มีใครทำบุญให้สมมติว่ารอบๆข้างญาติโยมญาติทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายครอบครัวทั้งหลาย ไม่มีใครทำบุญให้เลยก็จะไม่มีกำลังก็จะวนเวียนอย่างนั้นนะ และยิ่งพวกที่ตายลงด้วยการฆ่าตัวตายทั้งหลายไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามนะครับหรือว่าโดนฆ่าตายก็ตาม แม้ติดอยู่ในลูปนั้นนะเพราะมันเรียกมันจำฝังใจมากเป็นแรงเฉื่อยที่รุนแรงมากนะครับ นะมันก็จะดำเนินมาอยู่อย่างนั้นนะครับ นะเพราะว่าไม่มีกำลังในการออก เข้าใจไหมอันนี้นี่คือสิ่งที่เราได้เห็น อยู่ตลอดนะครับอย่าง ล่าสุดที่ มีญาติธรรมส่งภาพ ชายแดนเกาหลีใต้เกาหลีเหนือมา ผมมองไปผมไม่เห็นวิญญาณนะแต่ว่าแบบพลังงานของจิตวิญญาณทั้งหลายของฝั่งเกาหลีเหนือ พุ่งมาเลยพุ่งมาหนักมากอ่ะ <laughs> ก็ต้องเคลียร์หยาดน้ำเทน้ำให้ไปโพงให้อนุสติให้ไปเงี้ยนะคือเคลียร์วิบากให้นะครับนะคือพอเขาเห็นได้รับแสงสว่างปุ๊บเนี่ยเขาก็มีกำลังเขาก็พุ่งมา วิ่งหานะครับ นะหรือว่าอย่างตอนไปหลายปีก่อนไปภูเก็ตนะครับ ไปโปรดตรงหาดป่าตองมันจะมีห้างโอเชียนนะครับที่คนเข้าไปตายลงในชั้นใต้ดินของซูเปอร์มาร์เก็ตนะ นะ ผมก็ไปแต่เข้าไม่ได้ครับมีผับบังหน้าอยู่ผมก็เลยโพล่งเข้าไปครับโพล่งไปปุ๊บ แล้วผมก็ให้เรียกว่าเอ่ยปากให้มีส่วนในบุญอธิวาสนาบุญบารมีเพื่อให้มีกำลังนะฮะ พอพูดจะไม่ทันจบเลยครับ คือผมเหมือนโดนน้ำท่วมอย่างเงี้ยขึ้นมานี่เลยสำลักแคกแคกแคกไอแคกแคกเลย คือเขาเหมือนกับพอเห็นแสงมาปุ๊บเขาเหมือนหาเจอทางออกแล้วเขาพุ่งมาเลยนะวิ่งมานะก็พอได้อานุภาพไปก็ไปเกิดใหม่เปลี่ยนภูมิไปนะครับเนี่ยคือติดอยู่ 10 กว่าปีนะครับที่ไปโปรดปีไหนไม่รู้ว่าปี58 59เลยไม่รู้เลยตอนนั้นนะก็10 กว่าปี11 ปีประมาณนี้นะ นั่นแหละ ก็จะติดอยู่อย่างนี้นะครับ เกิดจากแรงเฉื่อยของอุปทานนะครับ นั่นคือผู้ที่ ใช้ชีวิต แบบหลงอยู่ในโลกทั้งหลายหลงอยู่ในความหยาบกระด้างของกายของจิต อะไรก็แล้วแต่นะครับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ทั้งหลายเนี่ย ส่วนใหญ่ตายไปลงอสุรกายหมดนะครับเป็นจิตวิญญาณธรรมดาเนี่ยแหละนะ มีกำลังไม่มีกำลังแล้วแต่บุญที่ทำมานะครับ นะส่วนใหญ่ก็ จะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ไม่มีกำลังนะครับไม่มีกำลัง บางพวกที่ถูกฆ่าตายหรือฆ่าตัวตาย หรือว่า เรียกว่า ป่วยนานๆพวกนี้คานั้นเลยนะคานั้นเลยเป็นวิญญาณปกตินะครับนะ นั่นแหละนะครับก็เกิดจากแรงเฉื่อย นะ นั่นคือทำยังไงดีก็ ไม่ต้องอะไรอ่ะไม่ต้องมีความเห็นความหมายกับสิ่งต่างๆมาเรื่อยๆมันจะจืดจางจากอุปทานจากความหลงเอง พอจืดจางจากความหลงปุ๊บนะอุปทานก็น้อยลงใช่ไหม คือมันไม่ติดเองมันไม่ใช่ว่ามีใครไปไม่ยึดติดนะ มันไม่ยึดติดมันเอง ทำทั้งหลายทั้งปวงนะ มันไม่ยึดติดในตัวมันเองอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าไม่ตอกย้ำลงไปใหม่เท่านั้นแหละนะมันจะคลายออกไปเองพอคลายออกไปเองปุ๊บเนี่ยอย่างอรหันต์เนี่ย พอละสังขารไปปั๊บเนี่ย คือมันไม่มีแรงเฉื่อยไงเพราะมันไม่เกาะกับกายกับจิตอยู่แล้ว จิตนี่แค่อาศัยใช้ชั่วคราวกายก็อาศัยใช้ชั่วคราว นะพอธาตุขันธ์มันแตกสลายปุ๊บ คือท่านดับอยู่แล้วไงท่านก็ไม่เกิดอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าดับให้ทันนะไม่ใช่นะ พวกที่ไปปฏิบัติแล้วต้องพยายามดับให้ทันนี่ก็ผิดเหมือนกันเพราะอะไรป่ะแต่ตัวพยายามดับให้ทันนะก็มีภูมิชั้นรองรับเหมือนกันนะครับเป็นพรหมบ้างเป็น นาคาบ้างเป็นเทวดาบ้างอะไรแล้วแต่นะครับนะมันไม่ใช่ นะ มันต้องแบบไหม้ไปเลยไม่มีความเห็นความหมายไปเรื่อยๆพอมันจืดจางจางคลายจากความเห็นความหมายที่มันปรุงแต่งขึ้นมาเองในใจของแต่ละคนเองนะ อุปทานก็น้อยลง นะตัวหลงนี่คือตัวต้นเลยนะครับพออุปทานน้อยลงปุ๊บมันก็ ไม่ยึดติดของมันเองนึกภาพไหม มันเป็นสภาพที่มันไม่ยึดในตัวมันเองอยู่แล้วนะ พอธาตุขันธ์แตกสลายไปปุ๊บมันก็ไม่ต้องไปเกิดใหม่ นะ เข้าใจไหมอันนี้คือความหลุดพ้น มันไม่ใช่มีใครหลุดจากอะไรนะไม่ใช่มีใครหลุดจากอะไรนะ มันหลุดพ้นจากมายาโมหะของตัวเองเข้าใจไหม โอเคเนาะประมาณนี้นะครับประมาณนี้จะได้รู้ไว้ แต่ตอนนี้ถ้าเจอ พวกวิญญาณทั้งหลายทำไงเทน้ำนะหยาดน้ำ เอาน้ำแบบนี้ผมใช้แบบนี้เลยครับ เห็นไหม นี่แหละนะแล้วก็เทตรงไหนก็ได้ พื้นดินก็ได้ห้องน้ำก็ได้เปิดก๊อกก็ได้นะครับนะ เอ่ยปากให้มีส่วนในทั่วกันแล้วก็ เปิดน้ำ เปิดจิตกว้างๆออกไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนภูมิเองนะครับเปลี่ยนภูมิเองนะเปิดจิตกว้างๆว่างๆไว้นะ แล้วก็แผ่ให้ไปว่างๆเนี่ยไม่ใช่แผ่เมตตานะว่างๆกว้างๆออกไป นะครับใช้น้ำเป็นสื่อ นะเพราะว่าพวกวิญญาณทั้งหลาย เขาอยากเห็นสัญลักษณ์หน่อยว่าให้แล้วนะอะไรเงี้ย ก็เทน้ำไปนะครับเดี๋ยวไปเอง ใช้กับเคสไหนได้บ้างโอ้เอาเลย จะโดนพวกหมอผงหมอผีส่งผงพรายมา แกล้งรังแกก็เทน้ำให้ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะไปเพิ่มกำลังให้เขานะ คือมันคลายสะกดให้เขานะแล้วก็ให้กำลังเขาในการที่จะแบบ เรียกว่าหลุดจากตรงนั้นน่ะ มีใครไม่อยากหลุดบ้างเอาถามจริง <laughs> นะหรือวิญญาณถูกพันธนาการไว้ด้วยคาถาเงี้ยนะ ผูกมัดไว้ด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งครับพอได้อานุภาพไปปุ๊บมันคลายออกจากพันธนาการ นะแล้วก็ มันก็มีกำลังไปด้วยมันก็ไปเกิดใหม่ไม่อยู่หรอกไม่อยู่ให้สะกดหรอกนะ มันคลายอุปทานตัวเองคลายความหลงตัวเองไปด้วยพร้อมกันนะครับ นี่แหละนะใช้ได้หมดนะครับลองดูเนาะ โอเควันนี้ก็จบแล้วนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ